สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับเต้ยเช่นเคยนะครับกับรายการ I Do Hair นะครับวันนี้ก็อยู่กับ molly อีกเช่นเคยนะครับโดยวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการทำสีน้ำตาลหม่นง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องฟอกนะครับเพราะว่าการที่เราทำน้ำตาลหม่นเนี่ยบางทีสำหรับคนที่ต้องทำงานในสายงานที่ต้องใช้ผมที่สุภาพเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถฟอกได้นะครับฉะนั้นน้ำตาลหม่นที่ไม่ฟอกหมายถึงอะไรครับก็คือเป็นน้ำตาลหม่นที่ใส่โทนเขียวลงไปแต่ว่าใส่โทนเขียวลงไปเนี่ยเราไม่ได้จะทำให้ผมเป็นสีเขียวนะครับโดยสีเขียวที่เราใส่ลงไปเนี่ยเพื่อที่จะไปคุมโทนสีแดงนะครับเม็ดสีแดงในผมของเรานะครับให้เม็ดสีแดงเนี่ยถูกกลบไว้ด้วยเม็ดสีเขียวฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมานะครับก็จะเป็นน้ำตาลที่ดูเป็นโทนเย็นนะครับจะไม่ได้ดูเป็นน้ำตาลที่แดงจนเกินไปนะครับถ้าเราใช้แม่สีเขียวมาช่วยเนี่ยก็จะทำให้น้ำตาลดูเป็นโทนกลางมากยิ่งขึ้นนะครับโดยวันนี้นะครับเต้ยก็จะใช้สีด้วยกันนะครับ2กล่องนะครับคือ molly นะครับ ML813 นะครับแล้วก็ ML011 นะครับตัว 011 นะครับก็จะเป็นแม่สีเขียวที่เต้ยกำลังพูดถึงนะครับโดยวิธีใช้แม่สีนะครับให้ใช้อัตราส่วนนะครับ 10% นะครับของสูตรนะครับโดยเต้ยจะใช้สี 813 นะครับ2กล่องนะครับนั่นก็คือ 200 ml ใช่ไหมครับสีอันนี้เต้ยจะใช้ 10% ก็คือ 20 ml นะพร้อมกับไฮโดรเจนนะครับ 12% นะครับโดยการที่ใช้ไฮโดรเจน 12% นะครับข้อควรระวังนะครับก็คือว่าให้เว้นโคนนะครับประมาณ 1-3 เซนนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ชิดโคนเกินนะครับมันจะทำให้โคนเวอร์นะครับแล้วก็ให้ใส่บนผมที่สะอาดนะครับแนะนำเลยนะครับว่าให้สระผมก่อนให้สะอาดเรียบร้อยนะครับเพื่อที่ทำให้สีเนี่ยทำงานได้ดีที่สุดนะครับอ่ะเต้ยผสมสีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มใส่กันเลยครับเวลาเราใส่สีนะครับก็ให้เว้นโคนนะครับอย่างที่เต้ยบอกนะครับว่า 1-3 เซนนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ไฮโดรเจนสูงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้โคนนะครับดูเวอร์ได้นะครับฉะนั้นก็อย่าลืมเว้นโคนไว้นิดนึงนะครับ โดยสักประมาณ 20 นาทีสุดท้ายนะครับเราจะไปใส่ตรงโคนนะครับเพื่อให้มันเสมอกันนะครับ โอเคครับทุกคนก็เสร็จไปแล้วนะครับกับสีน้ำตาลธรรมชาติแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอนางแบบหันข้างนิดนึงนะครับเห็นไหมครับว่าการที่เราใส่แม่สีเขียวลงไปในสูตรสีนะครับพร้อมกับ 12% นะครับมันไม่ได้ทำให้ผมกลายเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าเขาจะไปช่วยคุมเม็ดสีแดงนะครับที่อยู่ในพื้นผมนะครับมันก็จะทำให้สีน้ำตาลที่เราได้เนี่ยดูเป็นน้ำตาลกลางนะครับแล้วก็ไม่ออกแดงหรือว่าอุ่นจนเกินไปนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างๆนะครับอันนี้คือใช้ 12% เลยนะครับ แล้วก็เต้ยป้ายตรงโคนนะครับ ประมาณ 10 นาทีสุดท้ายนะครับ ผลลัพธ์ก็จะประมาณนี้เลย ทิ้งไว้ประมาณ 45 นาทีนะครับ ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปทำตามก็ได้นะครับ สูตรง่ายๆมากเลยนะครับ เดี๋ยวเต้ยจะเขียนไว้ที่ description box นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าอยากดูเป็นสีอะไรนะครับ อยากดูแบบไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย